ครับ สวัสดีครับ
ตลาดหุ้นไทยหลังจากที่ติดลบไป 11 จุดในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ขึ้นมายืนปิดที่ระดับ 1,195 จุดมองว่าสถานการณ์ตลาดจะเป็นยังไงคะ
ก็มีสินค้าโภคภัณฑ์ที่ฟื้นตัวในช่วงบ่ายนะครับ
ค่ะ
ก็คง มาจากการที่ตลาดเริ่มมีการปรับฐานนะครับ แล้วก็ตัวพวก น้ำมันแล้วก็ทองคำเนี่ยมีฟื้นตัวเล็กน้อยนะครับก็จะทำให้
ค่ะ
ตัวของหุ้นเนี่ยก็มีแรงซื้อกลับมาด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราเห็นปตท.นะครับ แล้วก็ตัว BBL และ DTAC นะครับ ซึ่ง ฟื้นตัวกลับมาได้นะครับ
ค่ะ แล้วฟื้นตัวแล้วตลาดจะเป็นยังไงคะ
ก็คิดว่าดัช นีคงจะต้องทดสอบ 1,200 อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่ง
อ๋อมองไปทะลุไปที่ 1,200 อีกครั้งใช่ไหมคะ
แต่โอกาสจะผ่านเนี่ยคงจะไม่ง่ายนักนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนั้นจะเป็นแนวต้านจะทำหน้าที่เป็นแนวต้านนะครับเพราะฉะนั้นยังเหลืออีกประมาณ
อ๋อค่ะ ค่ะ
5 จุด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะแต่ว่าแรงเงินไหลเข้ามาในประเทศไทยจากเมื่อวานถึงแม้ว่าตลาดหุ้นจะตกแต่ปรากฏว่าเป็นนักลงทุนต่างชาติเป็นผู้ซื้อ
ครับ
ตัวแรงของเงินทุนไหลเข้าจะ สร้างพลังให้เซ็ตขึ้นได้อีกไหมคะ
คิดว่ายังมีแรงหนุนได้ต่อ แต่ก็จะเห็นว่าทุกครั้งที่หุ้นปรับฐานลงมาเนี่ยก็จะ rebound ได้นะครับเพราะฉะนั้น
อืมใช่ใช่
การที่แต่ว่าการจะ break high ก็คงต้องใช้แรงซื้อมากหน่อย วันนี้จะเห็นว่าแรงซื้ออยู่ประมาณ 25,000 ล้าน ก็ถือว่าไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับปกติเนี่ยถ้าเกิดหุ้นจะ
ค่ะ อืม
break new high เราจะเห็น volume ประมาณ 40,000 ล้านนะครับ
ค่ะ
วันนี้ตีกลับได้มาแถว 1195 ก็ถือว่า หุ้นเป็น sideway เฉยๆนะครับพรุ่งนี้ยังลุ้นที่แนวต้าน
ค่ะ
1,200 อยู่นะครับ
สมมตินะคะถ้าตลาดปิดวันนี้ยืนที่ระดับ 1,195 ก็ยังดูว่าปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยคะ
ยังปลอดภัยอยู่ครับ ตลาดจะไม่ปลอดภัยถ้าต่ำกว่า 1,185 นะครับ
อ๋อถ้าหลุดไปที่ 1,085
185 ครับผมก็ตลาดก็จะเริ่มเป็นการปรับฐานนะครับ
อันตราย ค่ะสมมุติถ้าวันศุกร์นี้ตลาดยืนที่ 1,190 อัพ ก็ถือว่าโอเค
สมมติว่า 90 ถึง 95 เนี่ยจะสวยนะครับ
ถ้าปิดที่ 1,195 จะสวยนะคะ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้ยังเหลืออีก 20 นาที แต่ 20 นาทีนี้ไม่ได้บอกว่าจะยืนได้นะ อาจจะถอยลงไปถึง
อ๋อ
1,190 ได้นะครับ
อ๋อแต่ถ้ายืนได้ก็สบายใจแต่
ถ้ายืนได้ก็สบายใจกันนะครับ
ค่ะถ้ายืนไม่ได้ก็ต้องมองซ้ายมองขวาป้องกันตลอดทุกเวลา5นาที
ก็ต้องระวัง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็ผมเข้าใจว่าทุกคนคงจะขึ้นมาคงจะลดพอร์ตนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ปรับตัวลงเร็วคงจะลดพอร์ตกันไม่ทันนั้นตรงช่วง 1,195 ถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1,200 เนี่ยน่าจะเป็นช่วงของการปรับพอร์ตกันพอสมควรนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ครับ
เอ๊ะตลาดของประเทศไทยเองทำไมมันเหวี่ยงแรงขนาดนี้คือมีทั้งสีแดงตบ11จุดแล้วก็ขึ้นมาเกือบ10จุดตรงนี้ค่ะ
ก็เป็นเรื่องปกติของตลาดที่ขึ้นมาค่อนข้างต่อเนื่องนะครับจะเห็นว่าตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วขึ้นทั้งสัปดาห์นะครับแล้วก็กลางสัปดาห์นี้ก็เริ่มมีการปรับฐานเพราะฉะนั้นก็จะก่อนปรับฐานก็จะมีการเบี่ยงกันอย่างเงี้ยพอสมควรนะครับ
ค่ะ แต่มันน่าเกลียดมากเลยนะคะคือกระแทกที
เป็นเรื่องปกติ
11 จุดแล้วก็ดึงกลับมาเป็นสีเขียวเป็นการปะทะระหว่างใครกับใครตอนนี้
ก็ผมว่าไม่น่าเกลียดหรอกนะคือว่าถ้าเกิดขึ้นไปตรงแนวต้านเดิมแล้วมันออกไม่มันไปต่อไม่ได้คนที่ เขาขายเนี่ยเขาก็อยากจะ take profit เร็วนะครับแต่พอปรับลงมา
ค่ะ
11 จุดเนี่ยก็จะ นิ่งๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
คนที่ยังมองเทรนขาขึ้นอยู่เนี่ย
คือ ค่ะ
เขาก็มองว่าหุ้นยังพอจะซื้อได้ก็ซื้อตามเพราะว่ามองว่า fund flow ยังไม่ได้ไหลออกก็คือพูดง่ายๆว่าคนซื้อตอนปรับฐานเนี่ยเขาอยู่ข้างต่างชาติ
อืม ค่ะ
ส่วนคนที่ขายตรงแนวต้านหรือขายที่ไฮของวันเนี่ยก็มองเป็นเรื่องของว่า กลัวว่าตลาดจะมีการปรับฐานระยะสั้นผมว่า นักลงทุนทั้งสองฝ่ายเนี่ยถือว่ามองตลาดเขาเรียกมองคนละมุมอีกคนมองจะปรับฐานอีกคนหนึ่งมองว่าตลาดระยะยาวยังขึ้นได้ก็อาจจะปรับพอร์ตเข้ามาเล่นนะครับ
คือตอนนี้กำลังสู้กันต่างประเทศซื้อสถาบันก็ลุยซื้อบ้างแล้ว
ก็ลุยซื้อบ้างแล้ว
ส่วนทางด้าน retail นักลงทุนประเทศไทยแล้วก็ prop trade กำลังทิ้งลงมา2ตัว2ขาเนี้ย2ขาสู้กันอยู่
ผม สองขาเนี่ยตรงปกติแล้วผมก็ชอบดูของต่างชาติเป็นหลักมากกว่า
ดูเทรนด์ของต่างชาติเขาก็ยังอัดซื้ออยู่
เขาก็ยังสู้อยู่เพราะฉะนั้นสู้อยู่ก็เลยว่ามองเทรนกลางเทรน1-2 สัปดาห์เป็นขึ้นนะครับส่วนปรับตัวในวันเนี่ยระดับ10
อืมค่ะ
ถึง 15 จุดเนี่ยถือว่ายอมรับได้แต่ถ้าเกิดเราเจอการปรับฐานอย่างเช่นสัปดาห์ไหนปรับฐาน30
ค่ะ
จุดเนี่ยอันนั้นแหละถึงจะต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าตลาดจะ correct แรงหรือเปล่านะครับ
ค่ะทีนี้ถ้ามองในเทรนด์นี้ในการที่จะเข้าไปสู่ตลาด future นะคะตัว future เองในกลยุทธ์ของการลงทุนทางด้าน
ครับ
future ต้องใช้ลักษณะไหนถ้าแบบตบแรงแล้วก็ขยับขึ้นมาลักษณะนี้คะ
ตบแรงขึ้นแรงก็พยายามดูเรื่องของ low ในวันกับ high ของวันนะครับอย่าง
ค่ะ low ในวันกับ high ของวันแล้วก็เอามาเฉลี่ยกันยังไงคะ
ใช่ คืออย่างนี้ครับเวลาดู low ของวันกับ high ของวันเนี่ยตอนช่วงเช้าเนี่ยดัชนียังไม่ขึ้นลงแรงเท่าไหร่แต่ว่าสายๆอ่อนตัวลงมานะครับทีนี้ถ้าเกิดอ่อนตัวลงมาแล้วแรงขายไม่ต่อเนื่องเนี่ยก็อาจจะเข้าไปลองดูได้นะครับอยู่ฝั่งลอง
เข้าไปลอง
สั้นๆนะครับ
ซื้อฝั่งลองนะคะสั้นๆ
แต่พอปรับขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นว่า แนวต้านของตัว index เนี่ยตัวเลขกลมๆอยู่ที่850ของซีรีส์
ค่ะ
H นะครับพอใกล้เข้าใกล้เช่น848 847อย่างเงี้ย
นี่คือซีรีส์
แรง
H นะคะ
ซีรีส์ H
ค่ะ
คนก็จะเริ่มระมัดระวังละเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตรงจาก848ถึง850เนี่ยก็น่าจะมีคนพร้อมที่จะ short ออกมา
ตกกลับมา
สำหรับการเล็งสั้นใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นนักลงทุนระยะสั้นหรือรายวันเนี่ยเราก็อาจจะมองดูว่าใกล้ๆโซน848ถึง850น่าจะเป็นสาย short แล้วก็โซนสักประมาณ 856ถึง854เป็นฝ่ายรองนะครับ
นี่คือซีรีส์ H นะคะ
ซีรีส์ S ครับ
ถ้าเป็นเทียบไปที่ซีรีส์ M แล้วค่ะถ้าลงทุนในสัปดาห์นี้ต้องลงทุนแบบไหนเพื่อที่จะรอสัปดาห์หน้าค่ะ
ถ้าเราจะลงทุนซีรีส์ M ใช่ไหมครับ
ค่ะ ตอนนี้839นะคะ.6ค่ะ
ก็839ก็ดูตรงแถว84 846ถึง848
แนวต้านล่ะคะ 846 848นะคะ
แนวต้านครับ ครับ ครับผมแล้วก็แนวรับอยู่ตรง30กับ32ครับ
830ถึง832คือแนวรับใช่ไหมรับไม่ได้แล้วมั้งตอนนี้839แล้วคุณ
ใช่ครับ ก็คงวันนี้คงไม่ได้ก็ลองรอพรุ่งนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็
พรุ่งนี้ได้ไงหยุดแล้ว
วันจันทร์หน้าได้นะครับตลาดก็ไม่ไปไหนหรอกเพราะว่าหลักเลขมันก็อยู่เท่าเดิมนะครับ
อ๋อค่ะ <laughs> ไม่ได้อยากถือเสาร์อาทิตย์ไงคะ
นะครับมันไม่เปลี่ยนไม่ใช่ข้าม ไม่ใช่ข้ามวันถือเสาร์อาทิตย์ ก็กังวลหน่อยเพราะว่า
อ๋อค่ะ
ปกติแล้วฟิวเจอร์ถ้าเล่น day trade ไม่อยากให้ถือ position ข้ามวันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับซีรีส์ M ที่คุณเตชธรแนะนำนะคะคุณผู้ฟังก็คือรับ830ถึง832แนวต้านก็846ถึง842ใช่ไหมคะ
846ถึง848 ครับ
อ๋อ 88นะคะนั่นคือแนวต้านนะคะสำหรับซีรีส์
ครับผม ครับ
M นะคะ
ครับ
ตอนนี้839ใครจะลุยไม่ลุยก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณ40นาทีค่ะ
ยังมีเวลานะครับ
ค่ะค่ะค่ะแล้วหุ้นที่ คุณเตชธรแนะนำมีเหลือในมือไหมคะวันนี้
หุ้นที่ พอเทรดได้ของวันนี้เนี่ย
ค่ะ เมื่อวันพุธให้ปตท GC จำได้
อ่าฮะ
เนี่ยมาอยู่แนวรับที่คุณให้พอดี72 25 72 50
ก็72 บาทนะครับ ก็ต้องคงดูต่อเพราะว่าตัวปตทเนี่ย เริ่มเด้งกลับมาแรงแล้ว
เด้งแรงเนาะ ค่ะ
แต่ถ้า เนื่องจากวันนี้วันศุกร์ถ้าไม่ถือหุ้นข้ามสัปดาห์ก็ผมว่าไปรอลุ้นวันจันทร์เลยดีกว่า
ไม่รู้เนี่ยจะเอาวันนี้
นะครับ เอาวันนี้เลย
ค่ะ
ตึก
ต้องเอาตัวแบบดูดีหน่อยนะพี่แบบวอลลุ่มมีมาไปค่ะ เห็นเชียร์ปตท GC ไม่ใช่เหรอคะ
ก็ยังก็เข้าแนวรับก็ซื้อตามแนวรับอยู่แล้วนะครับ
ราคานี้เหรอคะ 72.25
แต่ว่าขึ้น 72 บาทนะครับ
อ๋อแกให้ต่อรองอีกสลึงหนึ่งอีกแล้วตั้งเท่าไหร่
แนวต้านก็ เอาต่อวันก่อนก็ต่อก็ได้ของถูกไม่ต่อ
อะ ไม่ได้ไปแล้ววันก่อนนะคะต่อไม่ได้
ไม่ ต่อได้
อ๋อได้เหรอ
ก็ได้ไม่ได้ลงมา 77 75
โอเค คุณ 72นะคะแล้วตั้งเท่าไหร่คะ
ก็74นะครับ
74ค่ะ
ครับ
ก็2 บาทสำหรับ GC ระยะสั้น
2 บาท นะครับ
ก็เชียร์ตัวเดิมเหรอคะ
ก็ถามก็คงตัวเดิมไปก่อนเพราะว่าจริงๆถ้าถามผมว่าผมรอวันจันทร์ดีกว่า
รอวันจันทร์ใช่ไหมคะ
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ย รอเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ไม่ลุ้นดีกว่าเป็นลุ้นวันจันทร์นะครับหาหุ้นชุดใหม่วันจันทร์
อ๋อ คุณเตชธรแกชอบซื้อมาขายไปนะคะเข้าเช้าออกเย็นวันละ2 เวลา
นะครับ ครับ ใช่ นอนหลับสบายได้กำไรด้วยนะครับไปถือหุ้นข้ามสัปดาห์แล้วก็ไปนั่งกลุ้มใจ
<laughs> ค่ะค่ะ แหมนะ
ใช่
ก็ได้ค่ะแล้ว Gold Futures ล่ะคะขอสักตั้งตกเยอะมากเลยสำหรับราคาทองคำนะคะ
นะ ก็ช่วงสายๆนี่ตีกลับขึ้นมาด้วยนะครับ
ค่ะ
20,000 จาก low ซีรีส์ J นะฮะ
ค่ะซีรีส์เจ
J ซีรีส์ J 24,050 นะครับแนวรับเนี่ยแล้วก็เด้งขึ้นมา
ค่ะ
24,290 นะครับน่าจะ sideway อยู่ในกรอบนี้ไปก่อน
อืม
ถ้าจะ follow buy เนี่ยรอที่ 24,450 up นะครับ
อืม
2445 up ถึงจะเป็น long นะครับ
ลองได้ใช่ไหมคะ
ก็คือเบรกขึ้นไปแล้ว long ตามนะครับ
อืม
แต่ถ้า short เนี่ยคิดว่าตอนนี้ sideway อยู่ด้านล่างอยู่ยังไม่ต้อง short เพราะว่าโอกาสที่ยังไม่เห็นการหลุดแรงๆเนี่ยก็ยังไม่ short ดีกว่าอีกอย่างหนึ่ง
อืม
เครื่องมือ RSI เนี่ยลงมาอยู่แถวๆ30แล้วนะครับโอกาสที่จะ
ค่ะ
rebound เนี่ยก็ยังมีมากกว่าที่จะลงหนักๆนะครับมันตั้งรับไว้2ส่วน
ค่ะ
24450 ข้ามได้ long ต่อนะครับหรือไม่ก็หลุดลงมาทัก230นะครับก็ long เหมือนกันนะครับ
2390 900ใช่ไหมคะ
ครับ 900ครับครับก็ long เหมือนกันนะครับแต่ว่าตรงกลางไม่ต้องไปทำอะไรครับ
อืม ก็รอ อืมค่ะค่ะเพราะตอนนี้ทองก็ต้องบอกว่าหวือหวาหลุดมาอยู่ที่23ถ้าเป็นทองแท่ง
ครับ
96.5 นะคะ
ครับ
อืมค่ะ แต่เห็นบอกว่าจะไหลไปอยู่ตรงปลายๆหรือว่าต้นๆ 20,000
ถ้าระยะกลางยังคิดว่ายังอยู่ใน trend sideway down อยู่ยังไม่ได้เป็น
อ๋อน่าจะลงต่อ
trend sideway up เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเล่นสั้นเนี่ยก็คือเปิด long ไปแล้วเนี่ยก็รีบปิดไม่เกินผมว่าไม่เกิน200 บาทก็รีบปิดแล้วก็อาจจะต้องมาอยู่ฝั่ง short ใหม่นะครับ
อืมเพราะมันยังเป็น sideway down อยู่สำหรับ
ยัง sideway down อยู่
ตัว โกนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมได้ค่ะพี่ไก่ขอบคุณมากนะคะ
ครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ